แค่เอาคำว่าดิจิตอลมานำหน้าแล้วใส่ transformation ตามเข้าไปเนี่ยทุกคนจะมีตัวเลข pop up ตามมาว่าโหมันต้องแพงแน่เลย มันอาจจะต้องเป็นแค่องค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นถึงจะลงทุนแล้วคุ้มค่ากับเรื่องนี้หรือเปล่า ในมุมของคุณแพ็คเองอะถ้าอยากจะบอกกับผู้ประกอบการในเมืองไทยเนาะจริงๆแล้วผู้ประกอบการเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงได้บ้าง อย่างที่ CODIUM ได้ให้คำปรึกษากับลูกค้ามาหลายร้อยองค์กรในประเทศไทยแล้ว มันคืออะไรที่เราเริ่มทำได้เลย แล้วมันมีประสิทธิภาพจริงมันเห็นผลจริง
Cost ที่คุณจ่ายอยู่ในการที่คุณจะไม่ digitalize เนี่ยผมว่าพอๆกับขอเรียกว่าค่าบริการ ผู้ประกอบการทุกท่านที่ไหนคือกระดาษที่นั่นคือ opportunity so simple แค่นั้นเลย เอกสารอันหนึ่งที่ประเทศไทยเราทำ digital transform กันเยอะแยะ แต่ไม่เคยกระดาษอันนี้ไม่เคยหายไป สัญญานะฮะ MOU NDA พวกเนี้ยไม่เคยหายไปเลย แต่ผมอยากจะบอกเลยนะว่าไอ้ค่า
ถูก
messenger ที่คุณส่งกันไปมาเนี่ย
ใช่
แพงกว่าไอ้การทำสัญญาแบบออนไลน์ ผม consult ลูกค้าทุกคนเหมือนกันหมด คือบอกว่า เฮ้ย ให้ IT หรือคุณน่ะช่วย list core system ที่คุณใช้อยู่ เพราะผมจะบอกว่าเราควรจะให้ทุกระบบอ่ะมันเชื่อมต่อกัน คุณรู้ไหมลูกค้าของผมเยอะมากเลย มีพนักงานอยู่ที่แบบอ่านข้อมูลจากระบบหนึ่งแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็มากรอกอีกข้อมูลระบบหนึ่งเยอะมากแล้วข้อเสียคือช้า
อืม ค่ะ ใช่
ผิดพลาดแทนที่เราจะให้คนทำอย่างเงี้ยเรา
ถูก
integrate มันไปเลย ต่อระบบเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ paperless
ค่ะ
2 คือต่อระบบเพื่อเพิ่ม productivity แล้วข้อที่ 3 คือเรื่องของ data